เฮ้ยแบบนี้คนไกลๆก็เสี่ยงสิเนี่ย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  ครบหนึ่งรอบแล้วเอ้ย ไม่นะเดี๋ยวยังยังยังรอดูก่อนรอดูก่อน อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับกับ subreddit นี้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัตและก็อืมถ้าปกติมันน่าจะเป็นคลิปผีใช่ไหมแต่ วันนี้ขอเป็น maybe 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 หรือว่าอาจจะอาจจะนะครับ ก็เข็มขัดสั้นวันอาทิตย์แหละ ที่หลงวันจันทร์ อาทิตย์นี้จะเป็นยังไงนะครับไปเอ่อแคปชั่นมันก็สะดวกสบายต่อการอัดคลิปนะครับมันมีแคปชั่นแค่นี้แหละเอ่อ Transformer ไม่ใช่ เอ่อ อ่าแปลงร่างแล้วนี้ อืม ไปอยู่วันพุธไหมไม่ได้อยู่ได้อยู่เข็มขัดสั้นอยู่เบียร์ เออดูได้ไหมอ่ะเออเสียงดังอ๋อโอเค อืม อืม แกล้งศาสตร์เพราะว่าแก้วมันซีลอ่าอ่า โอเค ชัดเจน แล้วมันสั้นตรงไหน อ๋อ ถ้าสั้นแค่นี้ไปอยู่วันพุธนะ อ่ะ อ่ะรู้ละรู้แล้วมันจะสั้นยังไง รู้ละ ชิบหายแล้วชิบหาย ชิบหายการช่างชิบหายครอบครัว จวก <laughs> โอ้ยปากผมแตก
爸，你干啥呀，爸，你这不。
โอ้บ้านแตกคืองานของเรานะครับแบบนี้เออไม่มีเสียงเออเอออ๋ออันนี้แกล้ง แกล้งคนที่เลื่อยข้างนอกเนี่ยว่ามันติด อือฮะ แล้วยังไง แล้วมันเมบีตรงไหน แล้วปล่อยเออ โอเคจึ๊บเอาวืด จึ๊บ ถ้าใครเป็นงานช่างนะครับจะรู้ว่ามันหงุดหงิดมากเวลาเลื่อยแล้วมันติดเนี่ย โดยเฉพาะท่อประปาเออแล้วยังไง เมบีตรงไหนเนี่ย อีลิทเกมหืมยังไง อ่ะอ่ะอ่ะค้างค้างโอเคอ๋อมาละ อ๋อลูกโป่งมันมีหลายชั้นนะครับแล้วก็ค่อยๆกรีด อ่า โอเค อ่ามันจะเข็มขัดสั้นยังไง โอเค ตะกี้ไปสองชั้นเลยหรือเปล่า อืม โอเค เฮ้ยแบบนี้คนไกลๆก็เสี่ยงสิเนี่ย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  ครบหนึ่งรอบแล้วเอ้ย เอาเอาเอาห้อยเป็นกระโปงหมาเลย เอาอย่าบอกว่าชั้นสุดท้ายแล้วนะ เรียบร้อยเดี๋ยวชั้นสุดท้ายจริงไหม โอเคชั้นสุดท้ายอืม ว่าแต่เขาทำกันยังไงอะเอาลูกโป่งยัดไว้ก่อนเหรอ แบบยัดซ้อนๆกัน แล้วค่อยเอาไปใส่น้ำน่าจะใช่นะ น่าสนุกดี หรือเปล่า อ๋อ เขาจะหาท่านผู้ชมนะครับที่มีรูปเหมือน เหมือนเซเลบเหมือนดารานักแสดงนี้หรือเปล่า โอ้โห อืมเออเหมือนจริงว่ะ เขาใช้โปรแกรมหรือใช้อะไรหรือเปล่าวะเนี่ยคอซินเอ็ดดี้ มันจะเข็มขัดสั้นยังไงก่อนอืม เจอไหม เหมือนไหม เหมือนไหมเนี่ยโอเคโอเคต่อ อืมคอมมอน ก็ยังเจออีก อืม อืม อันนี้แค่เป็นผู้หญิงแล้วใส่แว่น หรือเปล่า อ่ะลาเซล มีไหม อ้าว ยังอุตส่าห์มีอีก โอเคอ่ะเดี๋ยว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 เริ่มไม่ใช่ละ <laughs> แล้วพี่แกหลับอยู่ด้วย เฮ้ยนี่เหมือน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  เออ อันสุดท้ายคืออะไร อือหืออือหืออือหือ เฮ้ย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 เราจะรอดไงอ่ะ เดี๋ยวมัน maybe maybe นะครับเราไม่รู้จุดหมายปลายทาง มันไม่ใช่ unexpected แล้วเจแกรอดได้ยังไงวะเนี่ย โอเคเอาติดติดแผ่นลอยอีกโอเคโอเคโอเคเปียกอยู่ดีอ่ะเปียกตูด เดี๋ยวเรายังไงยังไงเดี๋ยว ผมว่าเจแกต้องดันแพด ไม่นะเดี๋ยวยังยังยังรอดูก่อนรอดูก่อนอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับกับ subreddit นี้ ยังไงยังไงซิยังไงซิยังไงไปไปผมว่าไปรอบสองผมผมว่าไปรอบสองชัวร์เลย เจ๊เจ๊เอาไงเจ๊ เจ๊อย่าดันแพดแบบนั้นไม่ได้นะ โอเคอ่า อ่าโอเค โอเคโอเคอ่า ผมกำลังมีความคิดว่าเรามาเดากันอีกดีหรือเปล่าเนี่ยหนึ่งล่มสองเจรอดสามตายคู่ โอเคเอา ตะกี้เจอ้า โอเคโอเครอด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 หรือเปล่า เจยืนก่อนสิแล้วใส่ส้นสูงมาเล่นอะไรแบบนี้เนี่ยนะอ่าอ่าอ่าโอเค ฝ่ายชายหนีไปซะแล้วนะครับแล้วเจยังไม่ stand up เลย เอาเอาเอาไม่ลึกนี่หว่าน้ำตื้นๆ อ่าสุดท้ายก็ต้องลงมาประคองเจเจเจรอดไหมเจรอดไหม เจรอด อืมน่าจะ landing ทำไมมันลมแรงเหรอหรือยังไง หรืออาจจะเป็นเพราะมุมกล้อง แล้ว landing ด้านข้างงั้นน่ะไม่ใช่ โอเคมัน maybe maybe นะครับเราตัดสินใจอะไรไม่ได้ สวยงาม สวยงามชัวร์เพราะถ้าเครื่องบินระเบิดผมเอาลงไม่ได้ชัวร์ โอเค ฮึม อาทิตย์นี้ไม่ค่อยฮาวะมีแต่แบบว่า ปกติมันจะฮาใช่ไหมฮาแบบเซอร์ไพรส์แต่อันนี้มาแบบเซอร์ไพรส์ล้วนๆนะครับเอ่อ คงไม่ใช่คลิปแถวบ้านผมนะ ไม่น่าจะนะ อืม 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 อย่าล้มนะอย่าล้มนะ โอเคเอาปล่อยมือด้วยเอา เรียบร้อย สงสารผู้หญิงอะ หมวกก็ไม่ใส่นี่ครับ เข่าเข่าถลอกหมดแล้ว ก็ตะกี้ him credit for trying your first move had to be the last move โอเค ให้ทำตามท่าสุดท้ายของคนที่เล่นอยู่นี่ครับ เขาน่าจะถ้าจำไม่ผิดเขาจะ งี้หรือเปล่านะ อืมอืมอืม อืมอืม <laughs> ใช่จริงเลย <laughs> โอเคโอเคสารภาพตามตรงผมเคยดูแล้ว อืมถ่ายรูปเบียร์ ยังไงอะ มันจะตกลงมา แล้วคือ เนี่ยคำถามมาอีกแล้วนะครับหนึ่งเขาจะได้แดกสอง มันจะแตก สามโอ้นี่ไงข้อสามเลย <laughs> โคตรเจ๋ง เยี่ยม
อย่างน้อยก็มีอันดีอยู่
อีกสักอัน ไม่ค่อยมีเสียงไง คลิปอาทิตย์นี้เอะอะ เอะ เขานับว่าลูกขาวลงหรือเปล่าตะกี้ผมไม่รู้กติกาเนี่ยเคยแทงสมัยตอนเป็นเด็กนักเรียนเทคนิคแต่ ตอนนี้ผมไม่รู้ <laughs> ไม่นับใช่ไหมถ้ามันกิ้งออกมาก็แสดงว่าไม่ลง ใครรู้คอมเมนต์นะครับ อีกสักอัน <laughs> รอบสองแล้วรอบสองแล้วนับด้วยนับด้วย
Take a line and just turn an animal,
อืมเอาเส้น
people.
เปลี่ยนเป็นสัตว์
That's a horse.
อ่านี่มา
That's two people.
แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นคนนะครับอ่ะ คนสองคนใส่ชุดม้าเยี่ยม โอเคมุกนี้ได้มุกนี้ได้
Take a snail.
อืมอันนี้หอย ใส่เส้น
Now it's a lollipop with a disgusting worm coming out of it.
อืม คราวนี้ก็กลายเป็นโลลิปอปนะครับ
Add another line.
อ่าใส่เส้นอีก
Now it's a suicidal snail.
อ่ากลายเป็น หอยทากกำลังจะฆ่าตัวตาย เฮ้ยมุกนี้ได้ วะ
You get really dramatic with just a few lines.
อืม
All right, you start with just a guy throwing
แค่ไม่กี่เส้นนะครับมันมันเปลี่ยนความหมายได้ อ่าคราวนี้
Now he's reaching for a doorknob.
อ่าคราวนี้กำลังจะเปิด ลูกบิด
This should be like a critical situation.
น่าจะเป็นสถานการณ์ที่
And another one.
คิติคอลนะครับอ่าฮะใส่มือ
Now you have a guy drowning at sunset.
อืม คราวนี้คุณได้คนกำลังจมน้ำตอนพระอาทิตย์ตกดินเฮ้ยมุกดีว่ะ โอเค ถือว่าจบสวยนะครับ
ถ้าจบไม่สวยผมก็จะอีกสักอันไปเรื่อยๆจริง
โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้าบายสวัสดีครับเย้